หลายคนนะครับอาจจะคิดว่าการทำธุรกิจการค้าขายหรือการทำงานเนี่ยคือเรื่องดุนยา จริงๆแล้วนะครับทุกเรื่องในชีวิตเราเนี่ยย่อมเกี่ยวพันกับอาคิเราะห์ทั้งสิ้น อยู่ที่เราเนี่ยจะตั้งเจตนาอย่างไร เพราะอย่างที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอินนามัลอามาลุบินนียาตแท้จริงทุกๆกิจการงานนั้นขึ้นอยู่กับการเนียด ถ้าวันนี้นะครับคุณยังคิดว่าการทำธุรกิจการค้าขายหรือการทำงานประจำเนี่ยคือเรื่องดุนยาผมขอให้คุณคิดใหม่นะครับเพราะแท้จริงแล้วการหาเงินเพื่อเลี้ยงชีพเพื่อให้นาฟะกอห์กับภรรยาหรือครอบครัวนั้นเป็นอิบาดะห์ครับ เมื่อเป็นอิบาดะห์แล้วเนี่ยก็ย่อมต้องได้ผลบุญจากการลงมือทำใช่ไหมล่ะครับดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ครั้นเมื่อละหมาดเสร็จแล้วพวกเจ้าจงออกไปยังหน้าแผ่นดินแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์และจงรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากเพื่อพวกเจ้าจะได้ประสบความสำเร็จซูเราะห์อัลญุมุอะห์ อายะนี้นะครับบ่งบอกให้เราเนี่ยทำงานหรือออกไปหาริสกีเพื่อเลี้ยงชีพไม่ใช่ละหมาดเสร็จแล้วก็ไม่ยอมไปทำงานเพื่อหานะฟะกอห์นั่งทำอิบาดะห์อย่างเดียวเนี่ยก็คงไม่ใช่นะครับ แต่การทำธุรกิจจะกลายเป็นอิบาดะห์ไม่ได้หากคุณยังไม่ได้เริ่มต้นด้วยกับการเนียดที่ถูกต้องเสียก่อนนะครับเพราะบางทีเนี่ยเราก็เผลอนึกไปเองว่ามันเป็นเรื่องดุนยา แล้วเราก็มุ่งแต่เอากำไรมุ่งแต่เอาดุนยาเพียงอย่างเดียวแล้วเราก็บางทีเนี่ยอาจจะเผลอนะครับทำในสิ่งที่ไม่ดีได้เพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องดุนยานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้การทำธุรกิจจะเป็นอิบาดะห์ที่สามารถทำให้เราได้รับผลบุญได้ก็จริงนะครับแต่เราก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าการละหมาดคืออิบาดะห์ลำดับแรกที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่ขายของจนละหมาดล่าช้าไม่ใช่ขายของจนไม่มีเวลาละหมาดซึ่งดังกล่าวเนี่ยมันจะทำให้คุณขาดทุนทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้คุณยังไม่เริ่มเนียด ก็ให้ตั้งเจตนาตั้งเนียดเลยว่าฉันจะทำธุรกิจให้รวยฉันจะทำธุรกิจให้มั่งคั่งเพื่อที่จะเลี้ยงดูนะฟะกอคนในครอบครัวเพื่อที่จะบริจาคให้เด็กกำพร้าเพื่อที่จะบริจาคให้กับคนยากจนเพื่อที่จะจ่ายซะกาตและเพื่อแสวงหาความพึงพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนียดแบบนี้ในทุกๆเช้าทุกๆวันก่อนที่จะออกไปทำงานนะครับก่อนที่จะออกไปทำธุรกิจแล้วอินชาอัลลอฮ์ครับการทำงานการทำธุรกิจของคุณเนี่ยจะได้รับผลบุญทุกหยาดเหงื่อที่เสียไปนะครับอินชาอัลลอฮ์ขอให้เราเนี่ยได้ตกแต่งเนียดของเราเนี่ยให้ดีนะครับอย่ามุ่งหวังเพียงแค่ที่จะได้รับกำไรหรือได้รับผลตอบแทนเพียงในดุนยาเท่านั้นนะครับเพราะว่า ระยะเวลาในดุนยาของเราแต่ละคนเนี่ยมันสั้นมากนะครับถ้าเราไปแบ่งว่าเรื่องนี้เรื่องดุนยาเรื่องนี้เรื่องอาคิเราะห์เนี่ยแน่นอนว่าเราอาจจะขาดทุนทั้งสองโลกก็ได้นะครับดังนั้นให้เรามีเนียดที่ดีมีเนียดเพื่อนำเงินต่างๆเนี่ยไปเลี้ยงดูเป็นนะฟะกอกับคนในครอบครัวแล้วอินชาอัลลอฮ์ครับ ริสกีเราก็จะยิ่งเพิ่มพูนทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้าครับอินชาอัลลอฮ์ครับและนี่คือทั้งหมดของ Money Halal Podcast อี พี นี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ